มาจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเซียนปลาเพิ่นมาเอาปลาเด้อเพิ่นเอาด่างมาใส่ ได้ปลาหยังมาถ้าเบิ่งกันเด้อจ้ะ
หมานบ่เซียน
มานมานมาน
เอาไปขายแล้วติรอบนึง
ไปแล้วดิ
<laughs> หมานนี่เลย เรียกบ่ถือก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเฮา
คือบอมาริโอ
มาริโอ
ของแท้
บักท้องบ่เคยเห็นคนลงน้ำ บักท้องงง
อันแต่ก่อนนี่ปล่อยปลาหลายหลายเด้อพี่น้องทั้งปลาบึกปลาสลิดปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมปล่อยหลายขนาดจ้ะแต่ว่าจักไปไสเบิด ดอกบัวแดงก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอาไปแกงใส่ปลาเนี่ย เอาไปตำใส่บัว กินกับ ทะลอกทะเลนะพี่น้อง ใส่แล้วแล้วบัดนี้ด่างพี่น้องจักหน่อยจั่งสิมายามจ้ะเบิ่งเซียนปลาเพิ่นโอ้ย หาปลาเก่งหลายพี่น้องเอ้ยผู้นี้ หาหมานหลายหากินมัน หาปลาหาหอยหาปูหาหนูหาหยังหมานเบิดผู้นี้ สุดยอดอีหลีแล้วเซียนปลา เซียนเปิ้นอันนี้เชียร์อย่างเดียวนี่มีแต่ฝอยบัดนี้ขึ้นแล้วจักหน่อยจั่งสิอั่นลงไปยามใหม่
หาก้อนหาก้อนนี่
บัดนี้ก็ไปหยอกเด็กน้อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลูกเพิ่นก็ให้
หาก้อนหาก้อนเร็วๆเร็วๆสิไปหานี่
ปลาคอนก็ถึกด่างแน่บ่เนาะปลาคอนเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวสุเกิด ตัวนั่นแหละตัวที่สุดเลยถึงดัง
<laughs> ปลาซิวก็หลายเด้ปลาซิวอ่าวพร้อมเด้
มื้อนี้บ่ปลาซิวยังวะ
มื้อนี้
ตัวนึงเนาะ
เป็นได ปล่อย
ตั้งใจปลาสลิดเนาะมื้อนี้
เสื้อด่างเจ็ดเส้นเนาะปลาซิวว่าติดน้อยจังไห้นั่นเนี่ย
อยากให้กินหลาย
หลาย
<laughs> ยังติดเสยอยู่เด้ ปลาซิวยังก็ติดด่างเจ็ดเส้น
ปลาซิวมันใหญ่
ปลาซิวตาบอดปลาซิวบอดว่านแขแจ้งหาง ว่านแต่ละตัวเลย ว่ามันแขแจ้งหาง เอาขึ้นแต่ละตัวหน้าบกเครื่องแจ้งหมดแล้ว
<laughs> ปลาซิวสายพันธุ์ใดวะ มาริโอ
โอ้ยโอ้จก
เจ้าคือบ่เปียกน้ำเขา
อย่างนั้นแห้งแล้ว คอยลงไปสั่งสถานการณ์ซื่อ
<laughs> บัก มันย่านน้ำบักเด้อ <laughs> มันย่านน้ำ
ปวดฟ้าแล้วนี่เรียนหมดนี่
<laughs> ลงรอบนี้ดูมันเย็นๆใช่ไหม ไปแล้วเซียนไปแล้ว เซียนมาเติมโบกนึงหันไปแล้ว
หมานอยู่เด้อจ้าพูน่ะปลาสลิดมีแต่แม่ไข่ๆมื้อนี้มันค่ำแล้วจ้าขอไปเฮ็ดแนวกินก่อนเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า